โอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลา ดูปลาดาวมาน้ำและลงมาดาดีดาโอ้โอยให้น้ำมันฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มอง ก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
เธอจะเป็นฉลามฉันจะเป็นทะเล เธอจะอยากโดนเปให้ดูเซชลาและถ้าอยากมีรักเธอก็ต้องมาทัก อยากเป็นคืนมาซัดเธอที่ริมชายหาด
ไงกันบ้างคะหลังจากดูคลิปน่าทานไหมเอ่ย ใครว่างๆก็ลองทำดูนะคะ ใช้ขนมปังที่มีอยู่แล้วก็ใครมีชีสก็สามารถทำได้แล้วนะทุกคน ลองทำกินดูนะ อร่อยมากเลย